คุณลุงอะยังเหมือน professional อะปกติเผ็ดกลางใส่กี่เม็ดเหรอครับ
ประมาณ5 เมตรอะครับ
5 เม็ด
ใช่ครับ
ตรงกลาง5 เม็ดเหรอครับเผ็ดกลาง
ใช่ครับใช่ครับ
ย่างสวยมากไหมครับทุกคนสีสวยนะงงไหมครับทำไมวันนี้ไม่มีคนอ่ะวันนี้หยุดนะครับทุกคนขอนแก่นเนี่ยมีที่สวยๆเยอะแยะ สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับผมอยู่ที่ขอนแก่นวันที่2นะครับเมื่อวานผมก็ได้ยินเสียงฝนตกเยอะนะครับแต่ว่าวันนี้เช้าผมคิดว่าอากาศโอเคนะครับเห็นไหมครับ วันนี้โอเคเมื่อวานผมไม่หลับเท่าไหร่นะครับทุกคนนอนแล้วก็ได้ยินเสียงฝนตกแล้วก็ตื่นแล้วก็นอนแล้วก็ตื่นอะไรเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายตอนเช้าอากาศดีแบบนี้ผมคิดว่าวันนี้โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวผมก็อาบน้ำแป๊บนึงจะไปเที่ยวข้างนอกดีกว่า ตอนแรกผมจะไปไก่ย่างเขาสวนกวางนะครับเมื่อวานผมก็ดู YouTube แล้วนะครับดูไก่ย่างแล้วก็รู้สึกอยากกินมากปกติผมชอบไก่อยู่แล้วนะครับไก่ย่างไก่ทอดผมชอบอยู่แล้วแต่ว่าผมไม่รู้นะครับทุกคนมันร้านอยู่ตรงไหนผมก็ถามข้างล่างดีกว่านะครับข้างล่างที่โรงแรมร้านไก่ย่างถึงแล้วนะครับทุกคนที่นี่นะครับ ที่นี่ถูกใช่ไหมครับอันไหนไก่ย่างอ่ะอันนี้ Grill Chicken ร้านนี้ต้องกินไก่ย่างใช่ไหมครับทุกคนเอาไก่ย่าง
ครับ
อันไหนกินกับไก่ย่างอร่อยนะครับแนะนำให้หน่อยได้ไหมครับ
ทานตำลาวทานปลาร้าไหมครับ
ตำปลาร้า
เอาเผ็ดไหมครับเม็ดเดียวไหมหรือ2 เม็ด3 เม็ด
ปกติเผ็ดกลางใส่กี่เม็ดเหรอครับ2เม็ด
ประมาณ5 เม็ดอะครับ
5 เม็ด
ใช่ครับ
ตรงกลาง5 เม็ดเหรอครับเผ็ดกลาง
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ <laughs> 2 เม็ด
ได้เอา2 เม็ดเนาะได้
โหอันนี้มันไข่เป็นทั้งตัวนะครับทุกคนเห็นไหมครับทุกคนมันยังน่ากินมากอ่ะผมรู้แล้วนะครับทำไมไก่ย่างต้องมากินที่นี่อ่ะเพราะว่าเห็นไหมครับคุณลุงอ่ะย่างเหมือน professional อ่ะ อ๋อใช่ครับ
ติดตามอยู่นะครับ
ขอบคุณมาก ผมถึงเมื่อวานนะครับ
นะครับดูเมื่อวานติดตามอยู่นะครับ
ขอบคุณครับ โอ้ยทุกคนดีใจนะครับเมื่อกี้คุณลุงบอกว่าติดตามช่องผมอยู่อ่ะนี่เห็นไหมครับ โอ้โห นี่ ย่างสวยมากไหมครับทุกคนมันสีสวยนะมารีบกินดีกว่าแล้วก็อันนี้ด้วยนะครับทุกคน ส้มตำปลาร้าก็มาแล้ว โอ้ที่นี่ย่างดีมากเพราะอะไรรู้ไหมครับกระดูกอกนะครับกระดูกอกอัตโนมัติเดี๋ยวนะ ผมก็ต้องกินสไตล์แบบไทย 100% ข้าวเหนียวใช่ไหมครับข้าวเหนียวต้องจิ้มอยู่ตรงส้มตำ ปลาร้าอร่อยนะครับร้านนี้ปลาร้าอร่อย เมื่อกี้ผมสั่งพริกสดกี่เม็ด2 เม็ดใช่ไหมครับผมคิดว่า2 เม็ดพอดีนะครับแต่เมื่อกี้คุณลุงบอกว่าปกติกินเผ็ดกลางอ่ะใส่พริกสด5 เม็ดใช่ไหมครับถ้าใส่พริก5 เม็ดใช่ไหมครับน่าจะผมกินไม่ไหวน่าจะเผ็ดมาก ทุกคนผมรู้แล้วนะครับร้านนี้ไก่ย่างอร่อยเพราะว่าย่างเก่งนะครับย่างไก่เก่งถ้ากินไก่ย่างที่ไม่อร่อยใช่ไหมครับคือรู้สึกเหมือนกินแล้วมันแข็งอ่ะแต่ว่าร้านนี้อ่ะย่างเก่งข้างนอกกรอบๆข้างในนิ่มๆเนี่ยผมชอบอันนี้มากนะครับข้าวเหนียวจิ้มอยู่ตรงส้มตำกิน เนี่ย ทุกคนผมก็อิจฉาคนขอนแก่นนะครับกินทุกวันใช่ไหมครับอาหารอร่อยอร่อยแบบนี้ โห โอ้ คนอีสานกินเผ็ดเก่งใช่ไหมครับเมื่อวานตอนตันก็เหมือนกันผมก็กินส้มตำแล้วก็รู้สึกเผ็ดมากแล้วก็วันนี้คุณลุงก็บอกปกติเผ็ดกลางคือใส่พริก5 เม็ดผมคิดว่าผมกินเผ็ดเก่งนะครับแต่ว่ายังสู้ไม่ได้ยังสู้ไม่ได้จริงๆผมแพ้แล้วร้านนี้ก็ให้เยอะเหมือนกันนะครับผมก็สั่งไก่ย่างหนึ่งจานส้มตำหนึ่งจานใช่ไหมครับน่าจะกิน3 คนก็ได้ คือสำหรับผมนะครับถ้าผมไม่รู้จะกินอะไรดีปกติผมก็เลือกไก่ย่างส้มตำนะครับเพราะว่ากินด้วยกันมันรู้สึกอร่อยแล้วก็กินแล้วก็อิ่มด้วยแล้วก็มีอะไรบ้างน้ำพริกกะปิกับไข่ชาอมแมทชิ่งกันบ้างนะครับผมรู้สึกอิ่มแล้วนะครับรู้สึกอิ่มแต่ว่าใกล้จะกินหมดแล้วเห็นไหมครับ มีแต่กระดูกอย่างเดียวผมก็กินไก่ย่างหมดแล้วคนเดียวส้มตำก็หมดแล้วนะครับแต่ว่าข้าวเหนียวยังกินไม่หมดอ่ะตอนนี้ยังตอนเช้าอยู่นะครับทุกคนแต่ว่าผมก็กินเยอะไปหรือเปล่า ทุกคนนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นเมื่อกี้ผมกินข้าวอิ่มใช่ไหมครับแล้วก็อยากจะเดินเล่นนะครับที่นี่นะครับทุกคนใหญ่มากโอ้โหมหาวิทยาลัยมันใหญ่ขนาดนี้ผมก็ไม่เคยเจอนะครับเคยไปเที่ยวมหาวิทยาลัยไหนเกาหลีแล้วก็ในฟิลิปปินส์ด้วยแต่ว่าที่นี่ขอนแก่นอ่ะใหญ่ที่สุดตอนแรกผมคิดว่าแค่เดินเล่นๆอ่ะประมาณ30 นาทีชั่วโมงหนึ่งน่าจะดูทั้งหมดได้แต่ว่าผมคิดผิดนะครับ30 นาทีชั่วโมงหนึ่งไม่พออ่ะอันนี้คือ shopping mall นะครับ shopping mall อ่ะข้างในมหาวิทยาลัยมี shopping mall แบบนี้โอ้โห น่าเรียนมากเลยผมก็มาจากถนนตรงนู้นนะครับแล้วเข้ามาปุ๊บ แล้วก็ตรงนู้นน่ะยังไม่จบอ่ะข้างในมี bus station ด้วยเหรอโอ้ก็เห็นไหมครับ bus รถบัสก็ผ่านไปอย่างเงี้ยดูแค่นี้ก็รู้นะครับทุกคนกว้างแค่ไหนเห็นไหมครับโอ้ยมีโรงแรมด้วยเหรอเฮ้ยข้างในมีโรงแรมด้วยโอ้ย International Student Dormitory ด้วยนะครับคนต่างชาติก็มาเรียนที่นี่ได้ใช่ไหมครับทุกคนถ้าผมมาเด็กกว่า10 ปีอ่ะผมก็อยากจะมาเรียนที่นี่นะครับทุกคนนี่ฟาร์มอะไรเหรอครับผมเคยอ่านแล้วนะครับจังหวัดขอนแก่นอ่ะดังเกี่ยวกับปลูกข้าวใช่ไหมครับปลูกข้าวมีปัญหาอีกแล้วนะครับฝนจะตกนะครับทุกคนนี่เห็นไหมครับทุกคนกำลังจะโอ้โห ฝนจะมาโอ้ยตกแล้ว ทุกคนนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ Very Good Cafe นะครับเนี่ยหลายคนแนะนำว่ากาแฟนี้สวยมากแล้วก็กำลังจะดังนะครับนี่เขียนป้ายว่า Very Good Cafe อ่ะเห็นไหมครับอยู่ข้างขวาข้างซ้ายเหมือนโอ้โห สวยที่นี่นะครับใกล้จาก ในเมืองนิดนึงผมก็นั่งรถมาประมาณ30 นาทีนะครับโอ้โหโอ้โห นี่ very good ปกติลูกค้ามาใช่ไหมครับนั่งอยู่ตรงเนี้ยแล้วก็นั่งกินกาแฟหรือว่ากินอาหารโอ้โห สวยมากนะผมก็เคยเห็นรูปอะนั่งอยู่ตรงเนี้ยนั่งอยู่ตรงนี้กินกาแฟได้แต่ว่ามีปัญหาอีกแล้วนะครับทุกคนงงไหมครับทำไมวันนี้ไม่มีคนอะวันนี้หยุดนะครับทุกคนผมก็ เป็นอะไรไม่รู้นะครับทุกคนวันนี้หยุดเลยผมก็ถึงนี่ปุ๊บแล้วก็รู้นะครับวันนี้หยุดทำไม่รู้นะครับต้องทำยังไงดีถ้าวันนี้เปิดร้านนะครับโอ้โห ผมก็มัน นั่งกินชูมันดีมากเลยแต่ไม่เป็นไรนะครับทุกคน ทำยังไงไม่ได้คุณลุงคนขับรถแนะนำให้ที่อื่นนะครับทุกคนเดี๋ยวผมก็ไปดูกาแฟที่อื่นตอนนี้ผมอยู่ที่นนนากาแฟนะครับนนนากาแฟอ่ะที่นี่ก็สวยเหมือนกันนะครับทุกคนผมก็ชอบสไตล์แบบนี้มากนะครับนี่เห็นไหมครับเห็นไหมครับ โอ้โห ถ้ากินส้มตำมานั่งอยู่ตรงนี้ทุกคนคิดว่าอร่อยไหมครับผมคิดว่าอร่อยนะดูวิวด้วยกินส้มตำด้วยอย่างเงี้ยโอ้โห เนี่ยผมก็จำถูกแล้วปกติจังหวัดขอนแก่นอะดังเกี่ยวกับปลูกข้าวใช่ไหมครับกาแฟติดกับปลูกข้าวอย่างเงี้ยโอ้โหมันวิวสวยนะครับทุกคนผมรู้สึกอะอธิบายไม่ถูกนะครับก็เหมือนรู้สึกอะหายใจออกนะครับทุกคนผมก็มาอยู่ที่นี่รู้สึกหายใจออกเนี่ยเมื่อกี้ผมก็ไป Very Good Cafe ใช่ไหมครับตรงนั้นก็สวยนะครับแต่ว่าที่นี่ก็สวยเหมือนกันขอนแก่นเนี่ยมีที่สวยๆเยอะแยะถ้าที่นี่ไม่ใช่กาแฟอย่างเดียวถ้านอนพักก็ได้ใช่ไหมครับผมก็น่าอยู่ตรงนี้เหมือนกันนะครับ1 วัน 2 วันผมก็น่าอยู่เลยจานจริงๆที่นี่นะครับทุกคนมีกาแฟด้วยแล้วก็อาหารด้วยนะครับแต่ว่าเมนูเป็นภาษาไทยหมดเลยแล้วก็สั่งแค่กาแฟกับชีสบอล ว้าว เมื่อกี้คุณลุงขับรถให้ผมอ่ะคนดีมากนะครับทุกคนตอนผมถึงเนี่ย Very Good Cafe ใช่ไหมครับแล้วก็ร้านปิดผมก็นั่งรถแล้วก็มองข้างนอกทำหน้าให้มันเศร้าๆใช่ไหมครับทำหน้ามันเศร้ามากแล้วก็คุณลุงบอกว่า ไม่ต้องเศร้าจะช่วยหากาแฟสวยๆให้แล้วก็โทรเพื่อนผู้หญิงที่ไหนสวยที่สุดอะไรเงี้ยแล้วก็เพื่อนคุณลุงส่งรูปมาให้แล้วก็ให้ผมดูให้ผมเลือกนะครับร้านแบบนี้ก็มีแบบนี้ก็มีแบบนี้ก็มีอะไรเงี้ยแล้วก็ผมก็เลือกที่นี่นะครับผมก็รู้สึกขอบคุณคุณลุงมากนะครับคุณลุงมันโทรเพื่อนแล้วก็ลูกค้ามาจากเกาหลีอยากจะเที่ยวขอนแก่นอะแต่ว่าร้านปิดหมดเลยแนะนำให้หน่อยเร็วๆอะไร <laughs> ผมมาเที่ยวขอนแก่นแล้วก็มีรู้สึกอันหนึ่งอะหลายๆคนอะใจดีอะใจดีกับผมเยอะนะครับโรงแรมแล้วก็เมื่อวานส้มตำแม่ค้าไหนตอนต้านร้านไก่ย่างคุณลุงคนขับรถด้วยทุกคนมันใจดีกับผมเยอะมีอะไรผมถามอ่ะทุกคนพยายามมันอธิบายให้มันเต็มที่อ่ะผมก็ชอบจังหวัดขอนแก่นเพราะว่านี้นะครับมันทุกคนก็ใจดีตอนแรกผมคิดว่าจะมาเที่ยวขอนแก่นอ่ะผมก็รู้สึกกลัวนิดนึงนะครับไม่ใช่กลัวรู้สึกเหมือนหวงถ้าไปแล้วก็มันมีปัญหาขึ้นทำยังไงแล้วก็ไม่เคยไปเที่ยวใช่ไหมครับไม่เคยไปเที่ยวคนเดียวแต่ว่าผมก็มาเที่ยวปุ๊บเปลี่ยนคิดหมดแล้วนะครับถ้าผมไม่มาเที่ยวที่นี่ใช่ไหมครับน่าจะหลายหลายอย่างผมก็ยังไม่รู้นะครับขอนแก่นนะสวยแค่ไหนอาหารขอนแก่นอร่อยแค่ไหนผมคิดว่า2 วันมันน้อยไปนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรคราวหน้าผมก็มาอีกรอบหนึ่งแล้วก็ผมก็สนุกเพราะว่านี่นะครับผมก็ไม่รู้เกี่ยวกับขอนแก่นใช่ไหมครับแล้วก็ผมก็ถามใน Facebook หลายๆคนน่ะมันแนะนำให้ผมอ่ะผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่มาเที่ยวคนเดียวนะครับผมรู้สึกว่ามันมาเที่ยวกับเพื่อนอะไรเงี้ยมันไม่กลัวอะไรเลยถ้าผมไม่รู้หรือว่ามีปัญหาผมก็ถาม Facebook ได้อะไรเงี้ยเที่ยวแบบนี้ก็ดีนะครับทุกคนคราวหน้าถ้าผมมีเวลาอีกใช่ไหมครับผมก็ไปเที่ยวจังหวัดอื่นดีกว่านะครับหลายๆที่อ่ะผมก็ยังไม่เคยไปเลยทุกคนแนะนำให้หน่อยนะครับให้ผมเที่ยวไหนดีอะไรเงี้ยทุกคนช่วยคอมเมนต์ให้หน่อยนะครับ <laughs> โอเคนะครับทุกคนวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ